บูชาผู้เจ้าอย่างสูงสุดนี่ทำยังไงใช่ไหมผู้เจ้าจัดไว้แล้วตอนก่อนผู้เจ้าปณินิพานเนี่ยนะพวกเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็เคารพสักระบ,บูชาผู้เจ้าด้วยการโปรยดอกไม้ทิพมาจากสูงสวรรค์นะบรรเลงเพลงทิพผู้เจ้าบอกอานอนท์นี่ยังไม่ใช่การบูชาเคารพบ,บูชาสักระบ,บูชาตถาคตนะ แต่ผู้ใดเนี่ยปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมในคําสอนของพระตถาคตเนี่ยชื่อว่าเป็นการเคารพนับถือบูชาตาถาคตอย่างสูงสุดนะดังนั้นก็คือประพฤติปฏิบัติตามคําสอนที่ผู้เจ้าบัญญัติผู้เจ้าตรัสกับผานนว่าอ,อนน์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเราเนี่ยมีพระาศาสดาล่วงลับไปแล้วาศาสดาของพวกเราไม่มีบอกอ,อนน์เธออย่าคิดอย่างนั้น ครรก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยเหล่านั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปของเรานั่นน่ะตัวธรรมวินัยนี่แหละศาสดาแทนพวกเราสิ่งนี้สอนเราได้และถ้าเราปฏิบัติตามชื่อว่าเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาสูงสุด